รายการบันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ท่านผู้ฟังครับเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอูด มกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียครับการเดินทางในครั้งนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไร ความสำคัญของการเยือนในครั้งนี้จะมีประโยชน์กับประเทศไทยในด้านใดบ้างนะครับวันนี้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับท่านสธนเกษมสันต์ณอยุธยาอุปทูตณกรุงริยาดครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านครับอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงที่มาแล้วก็ความสำคัญของการเยือนในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับ การเยือนซาอุดีอาระเบียของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้มีความสำคัญมากครับ เพราะว่าเป็น สัญลักษณ์ของการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบีย หลังจากที่มีความไม่ปกติมา ประมาณ 32 ปี รัฐบาลไทยหลายๆรัฐบาลได้พยายามแก้ไขปัญหานี้มาตลอดนะครับ ในกระทรวงการต่างประเทศก็มีทีมที่ทำงานเรื่องซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเปลี่ยนสมาชิกกันมาหลายต่อหลายทีมตามกาลเวลา มากกว่า 3 ทศวรรษ จนกระทั่ง มาสำเร็จ ด้วยนโยบายและความพยายามของ รัฐบาลปัจจุบัน ของทั้งไทยและซาอุดีอาระเบีย แล้วก็ได้นำมาซึ่งการเยือนซาอุดีอาระเบียของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในวันที่ 25 มกราคม 2565 ด้วยการเชื้อเชิญของท่านเจ้าชาย MBS นะครับมกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดี ในฐานะผู้แทนของสมเด็จพระราชาธิบดีซาลมาน นายกรัฐมนตรีแห่งซาอุดีอาระเบีย นะครับ ผมก็ขออนุญาต เล่าให้ฟัง ต่อไปเลยนะครับว่า
ครับ
สำหรับการเยือนครั้งนี้เนี่ยฝ่ายซาอุดีอาระเบียจัดการต้อนรับอย่างสมเกียรติมากๆตามที่ ทุกคนคงได้เห็นภาพแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับที่ ท่าอากาศยานกรุงริยาดโดย เชื้อพระวงศ์ระดับสูงของซาอุดีอาระเบีย การจัดพิธีต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับที่ พระราชวังอัลยามามา ณสถานที่จัดพิธีทางการที่เรียกชื่อว่า Royal Court ไปจนถึงการ หารือทวิภาคีอย่างเป็นทางการและการพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันณสถานที่เดียวกันนะครับ รวมไปถึงการจัดที่พักให้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะณอาคารรับรองทางการ ที่ชื่อว่า King Saud Palace ทั้งการจัดขบวนรถ อย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็การจัดให้ไปเยี่ยมชม วังโบราณดีริยาที่ทางรัฐบาลซาอุดีอาระเบียอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปเยี่ยมชมนะครับ
ครับ
ในการหารือทวิภาคีระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีกับองค์มกุฎราชกุมารซาอุดีอาระเบีย รวมถึงการสนทนา ระหว่างการพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวัน เป็นไปในบรรยากาศที่ดีมากๆถ้าจะพูดตามภาษาสามัญก็คือถูกคอ กันอย่างมากนะครับ
ครับ
ในเวลาต่อมารัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งอยู่ในการหารือนั้นด้วยก็ได้ กล่าวกับท่านรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศท่านดอนปรมัตถ์วินัย ว่าท่านก็เห็นชัดเจนว่าผู้นำทั้งสองเนี่ย เคมีตรงกัน นะครับ ท่านนายกกับท่านเจ้าชาย MBS เคยพบกันแล้วตอนที่ ไปเข้าร่วมการประชุมผู้นำ G20 ที่โอซาก้าเมื่อปี 2562 นะครับจึงมีความคุ้นเคยกันในระดับหนึ่งมาก่อนแล้ว เรื่องที่พูดคุยกันที่ริยาดในครั้งนี้ ล้วนเป็น เรื่องดีๆนะครับเป็นเรื่องในทางบวก ที่ทั้งสองฝ่ายจะรีบดำเนินการเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันซึ่ง มี หลากหลายสาขามากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนพลังงาน อาหาร การเกษตรการท่องเที่ยว ไปจนถึง e-sport
ครับ
นะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องที่จะรีบดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว และองค์มกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียได้ตรัส ตอบรับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จเยือนประเทศไทยนะครับท่านตอบรับในทันทีเลย ท่านตรัสว่า รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีรับคำเชิญอย่างยิ่ง ท่านก็ทรงตั้งใจจะเสด็จเยือนไทยภายในปีนี้เลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตยกตัวอย่างบางเรื่องให้เห็นภาพว่าในการสนทนานั้น ได้คุยเรื่องอะไรกันและก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายอย่างไรบ้างนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ยกเรื่องพลังงาน
ครับ
ว่าราคาน้ำมัน สูงเนี่ยทำให้คนเดือดร้อนกันมาก จึงขอให้ทางฝ่ายซาอุดีช่วยด้วยนะครับ ท่านองค์มกุฎราชกุมารก็ตรัสว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ได้ทรงขอให้ เจ้าชายอับดุลอาซิสนะครับรัฐมนตรีพลังงานของซาอุดีซึ่งเป็น พระเชษฐาต่างมารดาของพระองค์เองเนี่ย รีบไปพบท่านนายกรัฐมนตรีและก็คุยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานของไทยคือท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ในวันนั้นเลยนะครับ ท่านเจ้าชายอับดุลอาซิสรัฐมนตรีพลังงานของซาอุดิอาระเบียในวันนั้นจริงๆท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่พอ ท่านได้รับ แจ้งจากองค์มกุฎราชกุมารท่านก็เปลี่ยนกำหนดการแล้วก็ สุดท้ายก็ได้ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านสุพัฒนพงษ์ที่สถานทูตไทยในค่ำวันเดียวกัน
ครับ
ครับ องค์มกุฎราชกุมาร MBS ยังได้ทรงกล่าวถึงการลงทุนของซาอุดิอาระเบียซึ่งมี โครงการขนาดใหญ่หลายโครงการ ท่านก็ได้ทรงเชิญชวนให้ไทยเข้าไปร่วมนะครับในการลงทุนในซาอุดิอาระเบีย ในขณะเดียวกัน ท่านก็ตรัสขึ้นมาเองด้วยว่า ท่านทราบว่าแรงงานไทยมีคุณภาพ จึงประสงค์ให้แรงงานไทยเนี่ยไปทำงานในซาอุดิอาระเบียในโครงการต่างๆนะครับที่ท่านได้เชิญชวน นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงเรื่องที่ไทยเคยมี นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก แต่มาเจอกับเรื่องโควิด -19 ก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวน้อยลงนะครับ
ครับ
องค์มกุฎราชกุมารท่านก็ได้ตรัสว่า ไทยไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีเป็นปกติ ตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 25 มกราคมที่คุยกันเนี่ย ก็จะมีคนซาอุดีอาระเบียไปท่องเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมากอย่างแน่นอน และพระองค์ท่านก็ประสงค์ให้มีเที่ยวบินตรงระหว่างกันโดยเร็วด้วย ซึ่ง ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาในวันเดียวกันนะครับสายการบินซาอุดีอาระเบียนแอร์ไลน์ก็ได้ประกาศ ทันทีเลยว่าจะมีบริการเที่ยวบินตรงระหว่างซาอุดีอาระเบียกับไทย เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับ ซึ่งช่วงเดือนพฤษภาคมก็คือเป็นช่วงที่จะ เริ่มต้นการปิดเทอมการศึกษาของสถานศึกษาต่างๆแล้วก็เป็นช่วงเริ่มต้นของการ ลาพักร้อนของคนซาอุดิอาระเบียนะครับตั้งแต่ พฤษภาคมไปจนถึง กรกฎาคมและอาจต่อไปถึงสิงหาคมด้วยสำหรับบางคนเพราะโดยปกติแล้วสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยก็จะกลับมา เปิดเทอมอีกครั้งในช่วงปลายเดือน สิงหาคมนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นคือวันที่ 25 มกราคม 2565 กระแสตอบรับเรื่องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ในซาอุดิอาระเบียเองเป็นกระแสที่ดีมากๆนะครับ คนในซาอุดีส่วนใหญ่ต่าง ยินดีแล้วก็หวังที่จะได้ไปเที่ยวในเมืองไทยนะครับ ในขณะเดียวกันสำนักงานแรงงานในสถานทูตไทยก็ได้รับการติดต่อเรื่องการจ้างแรงงานไทยจากบริษัทในซาอุดีอาระเบีย รวมถึงโรงพยาบาลนะครับหลายรายทุกวันเลยครับผมการเยือนครั้งนี้เนี่ยมันมีความพิเศษ
ครับ
ในหลายๆเรื่องนะครับ อย่างแรกสุดเลยคือการเยือนครั้งนี้นะครับไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบ กระทันหันนะครับ
อืม
มีการเตรียมการกันมานาน เรื่องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียก็เป็นเรื่องที่ มีความละเอียดอ่อนมากนะครับ
ครับ
เอกสารที่จะเป็นผลลัพธ์ของการเยือน คือ Joint Press Statement ที่มีการเผยแพร่ เมื่อเครื่องบินของท่านนายกรัฐมนตรีออกจากซาอุดิอาระเบียเนี่ย
อืม
ก็มีการเจรจากันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งต้อง ให้เรียบร้อยลงตัวก่อนที่จะมีการกำหนดวันเยือนที่สอดคล้องตรงกันสำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายซาอุดิอาระเบียเองปกติแล้วก็ไม่ได้มีธรรมเนียมที่จะ เป่าประกาศล่วงหน้าเวลาที่จะมี ผู้นำหรือบุคคลสำคัญของประเทศไหนจะไปเยือนประเทศเขานะครับ
ครับ
การเตรียมการเยือนครั้งนี้ของทางฝ่ายไทยจึงเป็นการดำเนินการภายใต้สถานการณ์ที่พิเศษมากๆนะครับ การเยือน ที่เพิ่งผ่านไปที่แล้วเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมเห็นว่าเป็น เหตุการณ์ที่กรมพิธีการทูตของไทย และข้าราชการของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องทำงานด้านพิธีการทูตเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์ได้มากนะครับ น้องๆที่ได้ร่วมคณะมาในครั้งนี้ถือว่าได้รับประสบการณ์ที่มีค่ามากๆในส่วนของฝ่ายซาอุดิอาระเบียโดยที่เป็นการเชิญโดยองค์มกุฎราชกุมาร หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องการเยือนในครั้งนี้คือ สำนักงานพิธีการทูตนะครับของสำนักพระราชวังซาอุดิอาระเบีย หรือ Royal Protocol นะครับ
ครับ
ไม่ใช่กรมพิธีการทูตของกระทรวงการต่างประเทศซาอุดี ตามปกติ มันก็จะเป็นการเยือนอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งจะมีหน่วยงานที่สูงไปอีกระดับหนึ่งที่รับผิดชอบ ในส่วนของการเตรียมการของฝ่ายไทยเนี่ยการทำงานในครั้งนี้ไม่มีทางที่จะ ประสบความสำเร็จได้เลยนะครับหากไม่มีการประสานงานอย่างใกล้ชิด ระหว่างทางทำเนียบรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศ ก็มีหน่วยงานในทำเนียบรัฐบาลหลายหน่วยงานที่นำทีม ประสานงานกับผมโดยตรงก็คือ ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนิชาหิรัญบูรณะทุวธรรม ท่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีณัฐริยาทวีวงศ์และก็ทีมงานหลายๆคนนะครับในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ นอกจากสถานทูตแล้วก็มีตั้งแต่สำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกา กรมสารนิเทศกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศสำนักบริหารการคลังที่ดูแลเรื่องงบประมาณที่เกี่ยวข้อง ที่กล่าวมาเนี่ยจำเป็นต้องกล่าวเพราะว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยและทุกหน่วยต่างประสานงานกันอย่างดีแล้วก็ช่วยกันทำงานเป็นทีมซึ่งทำให้งานนี้มันมีผลสำเร็จนะครับในส่วนของสถานทูตไทยซึ่งอยู่ในพื้นที่ในกรุงริยาดเนี่ยมีการเตรียมการซึ่งเราก็มีข้อจำกัดและความ ท้าทายหลายอย่างนะครับ ประการแรกก็คือเป็นการเยือนระดับผู้นำรัฐบาล ซึ่งการเยือนในระดับผู้นำรัฐบาลก็มีเรื่องที่ต้องดำเนินการมากกว่าระดับรัฐมนตรีและระดับอื่นๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ข้อ2เป็นการเยือนในระหว่างที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็ยังไม่เป็นปกติ นะครับ การติดต่อสื่อสารกับฝ่ายซาอุดีและฝ่ายไทยหลายๆหน่วย ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยทั้งหมดล่วงหน้าได้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการเชิญ คนไทยไปที่ ทำเนียบเอกอัครราชทูตในช่วงเย็นของวันที่ 25 มกราคมเพื่อไปพบท่านนายกนะครับ
ครับ
ที่สถานทูตก็ต้องแจ้ง ล่วงหน้านะครับ ตอนการแจ้งล่วงหน้าเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถระบุได้เลยว่าเป็นการเชิญมาพบท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะตอนนั้นก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ข้อ3นะครับตามที่เป็นการเยือนระหว่างที่ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งฝ่ายซาอุดิอาระเบียเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสุขอนามัยมาก เพราะว่า จะมีการ เข้าเฝ้าองค์มกุฎราชกุมารประการที่ 4 ฝ่ายซาอุดิอาระเบียให้ความสำคัญกับเรื่องการรักษาความปลอดภัยมากครับ ที่พักที่ทางฝ่ายซาอุดีจัดให้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ ก็เป็นเรือนรับรอง ที่เป็นพระราชวัง มีการรักษาความปลอดภัยสูงมากนะครับ การเข้าออกเพื่อจัดการในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ทั้งการขนส่งเจ้าหน้าที่ การเคลื่อนย้ายสัมภาระต่างๆทั้งก่อนที่ท่านนายก จะไปถึง และระหว่างที่ท่านนายกพำนักอยู่ก็จะมีกระบวนการมากนะครับไม่สะดวกรวดเร็วซึ่งเรื่องนี้ฝ่ายเราก็เข้าใจฝ่ายซาอุดีแน่นอนว่าเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ประการที่ 5 สถานทูตก็มีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรนะครับก็มี บุคลากรจำนวนจำกัด ทางเราก็ต้อง บริหารจัดการไปตาม ทรัพยากรที่มีอยู่ ประการที่6นะครับ ก็คือมีเรื่องภาษาที่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมากเลยนะครับ การเยือนซาอุดิอาระเบียต้องใช้ภาษาอาหรับเป็นหลักนะครับ
ครับ
การติดต่อสื่อสารกับฝ่ายซาอุดี ทุกๆอย่างต้องมีเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรและต้องเป็นภาษาอาหรับนะครับ จึงทำให้สถานทูตเนี่ยมีภารกิจ ในเรื่องนี้มากนะครับ
ครับเรื่องของการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็พูดถึงแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจนะครับเพราะเราจะเห็นเรื่องของความร่วมมือในด้านต่างๆในอนาคตที่จะดำเนินรุดหน้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับสิ่งนี้เองก็คือสิ่งที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับของรัฐบาลไทยนะครับในการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ นำประโยชน์เนี่ยมาสู่ประชาชนอย่างแท้จริงครับท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ครับ ในส่วนของรัฐบาลไทยรวมถึงภาคเอกชนไทยเรายังมีงานที่ต้องทำอีกมากนะครับ ผมก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทย ในซาอุดิอาระเบียหรือในประเทศอื่นๆ ต่างสามารถมีส่วนช่วยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียเจริญก้าวหน้าเพื่อประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนได้ สำหรับคนไทยในซาอุดิอาระเบียท่านนายกก็ได้กล่าวกับ กลุ่มคนไทยที่ท่านได้พบเมื่อวันที่ 25 มกราคมว่า คนไทยในซาอุดิอาระเบียทุกคน เป็นทูต ของไทย ทุกคนสามารถมีส่วนช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้นะครับ ผมเองก็ขอฝากให้คนไทยในซาอุดิอาระเบียได้ตระหนักในเรื่องนี้และช่วยกันเป็นพลเมืองที่ดีของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เจริญรุ่งเรืองต่อไปด้วยครับ
ครับวันนี้ครับทางรายการขอบคุณท่านสธนเกษมสันต์ณอยุธยาอุปทูตณกรุงริยาดที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับนี่คือเรื่องของเกร็ดการเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นเรื่องของความคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางการทูตการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งคาดว่าในอนาคตเนี่ยมีความเจริญรุดหน้าแน่นอนครับระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียครับ
ค่ะ
มาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 กันต่อนะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยคิกออฟมาแล้วนะครับหลายวันแล้วนะครับตอนนี้ก็
จ้ะตั้งแต่31มกรานะคะ
ครับวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3-4 แล้วนะวันที่ 4 นะครับในการที่
ใช่ใช่ใช่วันที่4ของการฉีดค่ะ
ฉีดวัคซีนให้กับเด็กแล้วนะครับคำถามอยู่ที่ว่าตอนนี้วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเพียงพอหรือไม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าเพียงพอและล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการยื่นว่า
อืม
จะให้ใช้วัคซีนซิโนแวคที่เป็นวัคซีนเชื้อตายเนี่ยให้กับเด็กในอายุ
ใช่
3-17 ปีนะครับที่ได้ยื่นกันไปเนี่ยการพิจารณาเนี่ยก็จะมีการพิจารณาในวันศุกร์นี้ครับ
โอ้ ค่ะ
เมื่อวานประเด็นนี้เนี่ยเขาไปถามท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการใช้วัคซีนซิโนแวคสำหรับเด็กอายุ 3-17 ปีครับว่าตอนนี้อย.เนี่ยกำลังพิจารณาในวันศุกร์นี้แหละหากอนุมัติขึ้นทะเบียนก็สามารถเดินหน้าฉีดให้กับเด็กอายุ 3 ปีขึ้นไปได้ทันทีไม่ต้องรอซื้อใหม่เพราะว่าซีโนแวคมีอยู่แล้วเพราะข้อดีของซีโนแวคคือการขึ้นทะเบียนวัคซีนเดิมเพียงแต่ขยายช่วงอายุก็คืออนุญาตไว้อยู่แล้วล่ะแต่ขยายช่วงอายุออกไปแก้ไขเล็กน้อยซึ่งวัคซีนซีโนแวคในไทยมีอยู่แล้วส่วนซีโนแวคได้ขึ้นทะเบียนฉีดเด็กอายุ 3 ปีขึ้นไปได้เนี่ยจะทำให้เด็กกลุ่มอายุ 5 ปีขึ้นไปมีวัคซีนทางเลือกให้ฉีดเยอะครับนอกจากไฟเซอร์แล้วก็ยังมีซีโนแวคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคือความพึงพอใจของผู้ปกครองด้วยนะฮะความ
ใช่นะคะ
ยินยอมของผู้ปกครองเป็นสำคัญยังไงก็ตามแพทย์ขอสงวนสิทธิ์ใช้ดุลพินิจว่าเด็กควรได้รับวัคซีนชนิดไหนซึ่งก็จะเหมาะสมนะฮะพิจารณาตามเด็กป่วย 7 กลุ่มโรคครับมีคำถามที่แหมจี้ใจดำจริงๆเขาถามว่าที่เอามาฉีดให้เด็กเนี่ยซีโนแวค เพราะมันเหลือหรือเปล่า
<chuckles> มันต้องคนละสูตรสิ
เพราะ มันค้างสต็อกหรือเปล่า
อื
มีคนถามแบบนี้เลยกับท่านอนุทินบอกว่ามีการพูดถึงว่าการนำซีโนแวคมาฉีดให้เด็กทำไมมีไฟเซอร์อยู่แล้ว
ม
คุณอนุทินบอกมาเลยครับบอกว่า ผู้ที่ออกมาพูดเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่า ใครพูด การพิจารณาการฉีดวัคซีนในช่วงอายุไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับคณะกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันวัคซีนมีผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเป็นผู้พิจารณารัฐบาลให้ความมั่นใจครับว่าคณะกรรมการเหล่านี้เป็นผู้มีความรู้มีประสบการณ์ทางการแพทย์เพียงพอที่จะแนะนำแนวทางให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อการใช้คนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องมาให้ความเห็น
อืม
เมื่อถามว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ว่าเพื่อต้องการระบายสต็อกวัคซีนซิโนแวคหรือไม่คุณอนุทินบอกสั้นๆครับตอบไปแล้วไงครับไม่ตอบแล้วครับ
อืม อ่ะ
เรื่องของวัคซีนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายให้ความสำคัญแล้วก็ตอนนี้คือถ้าฉีดในเด็กเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
เป็นที่จับตามองเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ฉีดในเด็กเนี่ยสูตรเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นหรือไม่มีความปลอดภัยหรือไม่นะครับคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ตอบสั้นๆว่าในกลุ่มเด็กเนี่ยกรมควบคุมโรค โรงพยาบาลเนี่ยจัดสูตรให้กับเด็กไว้อยู่แล้วครับเป็นสูตรพิเศษสูตรยืดหยุ่นจะฉีดไฟเซอร์2เข็มหรือซิโนแวค2เข็มหรือซิโนแวคตามด้วยไฟเซอร์แพทย์เป็นผู้พิจารณาร่วมกับผู้ปกครองขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แพทย์เป็นผู้พิจารณากับผู้ปกครองทั้งนี้มั่นใจว่าวัคซีนที่ให้กับเด็กกรณีไฟเซอร์เนี่ยฉีดตามสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์
ค่ะ
ขณะนี้ซิโนแวคในเด็กเล็กไทยฉีดตามที่จีนมีการฉีดในเด็กแล้ว
อืม
230 ล้านโดสนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ทำให้มั่นใจว่ามีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะแล้วก็ย้ำนะมันเป็นวัคซีนสูตรสำหรับเด็กไม่ใช่ทำสูตรผู้ใหญ่มาแล้วมาลดปริมาณแล้วฉีดให้เด็ก
ครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันมีการค้นคว้าวิจัยกันมาแล้วว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับเด็กปริมาณเท่าไหร่ยังไง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่านี่คือทางเลือกอ่ะหลายท่านอาจจะแบบว่าอู้กลัวไฟเซอร์เพราะว่าไฟเซอร์เห็นว่ามีผลกระทบนู่นนี่นั่นก็เลือกซิโนแวคไหมเชื้อตายแต่เป็นซิโนแวคไฟเซอร์ก็ได้อย่างที่คุณหมอโอภาสบอกก็แล้วแต่ความสะดวกใจของแต่ละท่านนะคะ
ครับ อืม
อ่ะทีนี้อีกเรื่องนึงเรื่องการเปิดเรียนแบบรูปแบบ onsite นะคะตอนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะก็ออกมาพูดถึงความมั่นใจในการเปิดเรียน onsite แล้วล่ะเพราะว่าวัคซีนเด็กตอนนี้ทยอยมาเยอะขึ้นถูกไหมคะแล้วก็เด็กเล็กก็เริ่มฉีดได้แล้วตั้งแต่5ปีขึ้นไปนะเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจว่าเปิดเรียน
ครับ
onsite ก็น่าจะทำให้มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วก็พร้อมเผชิญเหตุกับทุกสถานการณ์เพราะว่าการที่จะเปิดเรียนได้เนี่ยก็ต้องมีแผนเผชิญเหตุในแต่ละโรงเรียนด้วยนะคะภายใต้ความร่วมมือของ3กระทรวงก็คือกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงมหาดไทยครูและบุคลากรทางการศึกษาตอนนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรก90% เข็ม2ก็80% 90% แล้วขณะที่นักเรียนที่ฉีดกันไปก่อนหน้านี้คืออายุ 12-18 ปีเนี่ยได้รับวัคซีนเข็ม2ไปแล้วด้วยนะคะตอนนี้80% แล้วนะคะโดยการเปิดเรียนออนไซต์ของสถานศึกษาก็ต้องควบคู่กับมาตรการการควบคุมโรคติดต่อในระดับจังหวัดแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการแผนเผชิญเหตุของสธ.ของกระทรวงศึกษาก็อย่างที่บอกนะคะจะเปิดได้ต้องมีแผนเผชิญเหตุที่ชัดเจน
อืม
ว่าปลอดภัยนะคะ
ครับมาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยินดีครับที่ประเทศไทยเป็นจุดหนึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในช่วงตรุษจีนปีนี้นะครับแล้วก็บอกให้ทุกหน่วยงานเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ส่งเสริมการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับผลสำรวจนี้มาจากไหนนะครับคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลจาก
ค่ะ
Agoda ครับ
อืม
Agoda เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลชั้นนำด้านการท่องเที่ยวเวลาจะไปจองโรงแรมจองที่พักเนี่ยก็จองผ่านแอปนี้นะครับผมก็ใช้บริการเช่นเดียวกันซึ่งข้อมูลสถิติต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ชี้ชัดเลยครับว่ากรุงเทพมหานครของไทยครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในทวีปเอเชียที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจเพื่อเฉลิมฉลองต้อนรับเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565 นะครับท่านนายกออกดีอกดีใจนะครับแล้วก็ทุกๆคนก็ ดีอกดีใจขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานอย่างแข็งขันรวมถึงที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยแหละครับชาวไทยทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างภาพลักษณ์เป็นเจ้าบ้านที่ดีทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะอยากมาเที่ยวในประเทศเราอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ลงทะเบียน Test and Go โอ้โห
ครับ
พอหลังจากเปิดเนี่ยเรียกได้ว่ายอดถล่มทลายเลยนะคะ
อืม
คนเข้ามาลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยก็ 20,000 กว่าคนแล้วนะคะนี่คือยอดของเมื่อวานที่ผ่านมาที่มีการสรุปวันนี้น่าจะมีการเพิ่มเติมกันอีกแน่นอนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยต้องลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass เท่านั้นนะคะก็มีเงื่อนไขอย่างที่บอกค่ะต้องมีหลักฐานการได้รับวัคซีนที่ประเทศไทยรับรองอย่างน้อย14วันก่อนเดินทางมีหลักฐานการชำระเงินชาเอ็กซ์ตร้าหรือว่า AQ ในวันที่เดินทางมาถึงและวันที่5นะคะก็จะต้องมีการตรวจ RT-PCR 2 ครั้งด้วยกันซึ่งใน2ครั้งนั้นท่านก็ต้องเนี่ยค่ะอยู่ที่ที่พักที่เป็นชาเอ็กซ์ตร้าหรือว่า AQ นะคะแล้วก็จะมีการทบทวนมาตรการกันเป็นระยะระยะในช่วงนี้นะตอนนี้เนี่ยก็มีความเข้มข้นแบบนี้ก่อนที่จะปล่อยให้ท่านเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆนะคะ
ครับเอาละครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากกับทุกฟังในรายการบันทึกสถานการณ์ครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมทรงพลชูเวศ
ค่ะดิฉันกรรณณัฐ ภาธรสืบนุกูลค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ